สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพนุชก็มาทำคลิปวิดีโอ วันนี้ก็มารดน้ำขนุนนะคะ รดน้ำด้วยติดสปริงเกอร์ค่ะ ก็จะหาดูตามที่ว่าน้ำมันจะไหลลงไปถึงรากถึงโคนหรือเปล่า ก็จะต้องใช้จอบขุดนะคะ ขุดหน่อยๆ แล้วก็ให้น้ำเข้าไปถึงรากถึงโคนนะคะ นี่คือสวนป้าขนุนของป้าพนุชเองนะคะ ติดสปริงเกอร์ ตรงนี้ก็ต้องใช้ขุด อีกหน่อยป้าพนุชก็จะมาแต่งกิ่งนะคะ ปีหน้าก็มีลูกแล้ว กิ่ง แต่งกิ่งตัดยอด ให้มันเป็นพุ่มๆ มะละกอก็แก่ไป ได้ทำได้แล้ว ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ป้าพัฒนุชด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ